มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันค่ะสำหรับคู่นี้ตกลงมันยังไงกันแน่นะสำหรับ status ระหว่างสาวเจนนี่กับหนุ่มยิว
ยังไง
นะคะซึ่งทั้งคู่นะคะก็มีภาพหลุด คลิปวิดีโอที่ตั้งใจถ่ายผ่านทางน้องของสาวเจนนี่
อืม จ้ะ
อะไรต่างๆนะคะรวมถึงล่าสุดมีการไลฟ์เฟซบุ๊กไงระหว่างที่ฝ่ายชายก็คือคุณยิวเนี่ยนะคะกำลังแบบว่าดูดน้ำมะพร้า
อืม อ่าอ่าอ่า
ว ซึ่งมันก็ต้องใช้หลอดดูดอะเนาะ
อ่าฮะ
ไปไปมาๆแล้วสาวเจนนี่อยู่ดีไหนมันอร่อยขนาดไหนไหนขอลองชิมมั้งสิก็ดึงหลอดเดียวกันมาดูดอุ้ย
เออ เออ
สาวเจนนี่ดึงมาปุ๊บหนุ่มยิวหน้าเหลอเลิกลัก
ค่ะ
ได้หรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยเปลี่ยนหลอดให้นะแล้วก็เลยอ่ะช่วงมันยุคโควิดเนาะมันต้องห้ามใช้ของแบบนี้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ เออ
คนก็เลยมองว่ายังไงตกลงคู่นี้จริงหรือจิ้นกันแน่นะคะ
อืม
สาวเจนนี่ออกมาพูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเป็นแค่เพื่อนกันอยู่แต่หนุ่มยิวเขาก็ตามจีบอยู่จริงๆ
ค่ะ เขาตามจีบอยู่ เออ
แต่ว่าที่เลิกลากันไปกับเนเงินเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับยิวนะไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่3นะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เกี่ยว ค่ะ
เขาเลิกลากันไปด้วยตัวของเขาสองคนเองเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของคนสองคน
ใช่นะคะแต่ว่าคู่นี้ก็มีทั้งคนเห็นด้วยก็คือสนับสนุนว่าคู่นี้น่าจะแบบ
ค่ะ อืม
เข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนเขาก็ยังแบบสงสารเนเงินอยู่อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็ต้องพูดแบบนี้ว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องระหว่างคนสองคนนะคะถ้าเขาไปกันได้ด้วยดีเราก็ต้องยินดีด้วย
อื ม เออ เนาะ
เนาะเพราะว่าจริง
ก็จะมีคนแบบเป็นห่วงให้กำลังใจแหละปกติ
ๆใช่นะคะแต่น้องเขาก็ยังอายุน้อยอยู่ยังสามารถศึกษาอะไรได้เยอะแยะมากมาย
อืม ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแต่ก็หน้าตาดีกันทั้งคู่เลยเนาะ
น่าจะดีน่ารัก
งานดีไหม
ใครที่ใครเป็นแฟนคลับเขาก็จะเห็นว่าแบบเขาจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งอะไรกันแบบนี้ตลอด
ใส่ชุดคู่บ้างล่ะ
เออ
นาฬิกาคู่บ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วก็มาไลฟ์มาแบบมีคำพูดหยอดหยอดกันน่ารัก
ก็ต้องคอยดูนะคะจากพระเอก
นะคะ
MV มาสู่การเป็นพระเอกตัวจริงหรือเปล่า
เนาะ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็นำมาอัปเดตนะคะอย่าลืมติดตามเราได้เป็นประจำแบบนี้นะคะกับข่าวคราวในวงการบันเทิงนะคะอัปเดตสดๆก่อนใครที่นี่ที่เดียวนะคะ